สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเซลล์ส้มส้มคนโคราชบ้านเองเด้อจ้า วันนี้สมจะพาทุกท่านมาชมรถอีซูซุคันหนึ่งซึ่งบอกได้เลยว่าคันนี้รอถึง 5 เดือนนะทุกๆคน 5 เดือนเด้อพี่น้อง ของแท้แน่นอนบ่ขี้ใดขี้โมนะคะคันนี้รอ 5 เดือนแต่บอกเลยว่า สมกับการรอคอยแน่นอนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสมพาไปชมดีกว่าว่าเป็นรุ่นไหนที่รอตั้ง 5 เดือนเนาะทุกคน ก็กราบขอบพระคุณลูกค้านะคะ ที่ใจแข็งรอรถเนาะแม้คิดว่าแต่จิบ่ได้ขายแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันรอนานนานลูกค้าก็ ทางเพจทาง YouTube ทางไลน์นะคะ ลูกค้าก็ถามว่ามาไล่รถตะของจะมาเนาะวันนี้ที่รอคอยมาถึงแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่ารุ่นไหน ไปกันเลยจ้า นี่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนสำหรับคันนี้เซลล์สมตรงบอกเลยว่า ขอบใจลูกค้าหลายๆด้วยค่ะ ที่รอ เพราะว่า เป็นรุ่นที่รอนาน และเป็นสีที่รอนานมากนะคะ ทุกๆคน คันนี้ก็คือ cab4 เกรด Z นะคะ สีเทาเรมโบนะคะ มาแล้วสำหรับคันนี้เป็นคันที่ 4 นะคะ ที่รถตัวนี้มาเนาะทุกคน สำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ เป็นแบบ LED แบบนี้เลยนะคะ นี่ มาพร้อมกับกระจังหน้า สีเทาดำตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ เท่านั้นยังเด่นไม่พอนะคะ ให้โลโก้อีซูซุ สีโครเมียมแบบนี้นะคะ ทุกๆคน ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED ค่ะ นี่เลย คันนี้ก็ เปลี่ยนแม็กจัดทรงนะคะ พร้อมกับ ใส่กรอบป้ายทะเบียนไทเทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันดีกว่านะคะ ว่าหล่อขนาดไหน เป็นไงทุกคน เป็นยังไง แล้วแม็กที่ลูกค้าเลือกใช้นะคะ เป็นสีกันนะคะแม็ก TE สีกันแบบนี้นะคะ เป็นงานของ SPP นะคะตัวนี้ นี่ เลือกใส่ ครอบดิสเบรกสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ครอบดุมสีไทเทตัดด้วยน้ำเงินนะคะน็อตสีไทเทลงตัวมากนะทุกคนนี่ ซึ่งลูกค้าน่ะ ส่งจาก TikTok มาให้ส้มดูเนาะว่าผมอยากได้สเต็ปอยากได้สไตล์ประมาณนี้เซลล์ส้มไม่เคยขัดจัดให้ตลอดจ้า ทุกท่านจ๋าก็ ชอบแบบนี้ก็แต่งแบบนี้ ลูกค้าชอบแบบไหนก็แต่งตามใจลูกค้าชอบนะคะ นี่สีเทาแรมโบนานๆจะเข้ามาให้เห็นนะทุกๆคนนี่ สวยปังมากนะคะ ส่วนยางที่เลือกใช้ก็เป็น 255 นะคะ เดี๋ยวให้ดูซีรีส์ยางใกล้ๆ นี่นะทุกคน คันนี้โหลดหน้า 1 หลัง 3 นะคะ สเต็ปแบบใช้งานกำลังสบายๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็เลือกติดฟิล์มนะคะ บานหน้า 40 บานข้าง 60 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะจ๊ะทุกท่านจ๋านี่ แล้วก็ด้านข้างของเขาก็จะเป็นคำว่า cab4 แบบนี้เลยนะคะหล่อจริงๆ ใช้คำว่าหล่อได้เปลืองมาก พร้อมกับสัญญาณการขโมยนะคะคันนี้สัญญาณการขโมยเราจะดูตรงไหนเราดูตรงนี้ค่ะทุกๆคนนี่เห็นไหมคะนี่คือสัญญาณการขโมย ถ้ารถคันไหนมีก็จะมีสติกเกอร์แบบนั้นนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่โหลด 3 นิ้วนะคะทุกๆคน ด้านหลังก็หล่อจริงๆแม็กสีเนี้ยเป็นสีที่ เหมือนเขาทำมาเพื่อสีเทาแลมโบนะทุกคน คันไหนใส่คือปังทุกคันนะคะ แล้วก็ อีกสีหนึ่งคือสีชา เป็นสองสีที่ใส่แล้วหล่อจริงๆนะคะสำหรับสีเทาแลมโบเนาะอันนี้คือความชอบของส้มนะ สำหรับส้มมองว่า ตัวสีเทาแลมโบอ่ะ เนี่ย แกหยอกส้มอีกแล้วทุกคน พี่ๆที่นี่ <laughs> พี่ เห็นไหมล่ะพูดตกเลย พี่ๆที่ศูนย์นะคะเขาก็ ชอบหยอกเนาะหยอกทุกวันคนนู่นคนนี่มาหยอกตลอดนะทุกคนแล้วส้มก็พูดถึงไหนแล้วส้มก็ลืมอีกแล้วนะคะทุกคน สำหรับความชอบของส้มส้มรู้สึกว่าสีเทาแรมโบอ่ะ ใส่แม็กสีกันกับสีชาน่ะ คือเท่ระเบิดระเบ้อเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวมาดูด้านหลังแล้วก็ นี่ บั้นท้ายของเขานะคะทุกๆคนคันนี้ก็กดถอดกันชนเรียบร้อยนะคะรวมไปถึง กรอบป้ายไทเทเหมือนกันกับข้างหน้านะคะแล้วก็คันนี้นะคะก็จะเป็น นี่เลย นะคะมีกล้องถอยหลังมาพร้อมเลยนะคะแล้วก็โลโก้อีซูซุบอกรุ่นรถนะคะ นี่ ไฟท้ายเป็นแบบ LED หล่อๆนะคะคันนี้เป็นรถของ FC ส้มเองนะคะ เป็นรถของคุณออยนะคะ FC จากเจียงใหม่เจ้านะ พูดเหมือนไหมเหมือนสาวเหนือไหมทุกคน พูดยังไงก็เป็นสาวโคราชคือเก่านั่นแหละเนาะทุกคน ฉันก็ได้พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย อ่ะให้ทุกคนดูดีกว่า อยากดูภายในไหมเดี๋ยวส้มพาไปดูภายในดีกว่า ว่าเขาได้ทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือเดิมๆจากโรงงานนะจ๊ะ อันนี้เป็นน้องฝึกงาน เด็กปั้นเด็กปั้น <laughs> เดี๋ยวจับถ่าย TikTok นะทุกคน สุดปัง อ่ะโอเค นี่นะคะสำหรับ ภายในของเขานะคะก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ดัง อ่ะเดี๋ยวส้มขออนุญาตนิดนึงนะทุกคน หน้าจอของเขาก็ขนาด 7 นิ้วนะคะมาพร้อมกับกล้องถอยหลัง นี่หัวเกียร์ของเขานะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัย จะมีปุ่มฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเนาะทุกคนนี่ เพิ่มเสียงลดเสียงรวมถึงปุ่มฟังก์ชัน Cruise Control นะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะทุกคน ขออนุญาตนิดนึงนะทุกคน เบาะหนังคูแม็กเลยนะจ๊ะคันนี้มีแอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตารางแบบความดันลมยางเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นแอร์ด้านหลังนะคะนี่เลย ซึ่ง สมจะบอกว่าอะไรเมื่อกี้นี่สมเลยลืมอีแกะพี่น้อง เอาเป็นว่าเดี๋ยวสมนึกได้เดี๋ยวสมจะพูดดีกว่าเนาะ สมลืม <laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวสมจะต้อง เกี่ยมตัวเช็ดรถให้ลูกค้าก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับใครที่อยากได้แบบไหนสเต็ปไหนก็สั่งได้เลยเด้อพี่น้อง พร้อมบริการแท้ๆแกเอ้ย นี่ อ๋อสมจะพูดว่า คันนี้เป็นคันแรกของสาขาพิมายที่ใส่แม็กสีกันเด้อจ้ะพี่น้อง สาขาสมยังไม่มีใส่เลยนะเราแบบ สมจะบอกเลยว่าสวยมากๆอยากให้พี่น้องได้มาสัมผัสคันจริงๆอยากได้มาเห็นแบบเห็นกระตาตะของน่ะว่ามันงามจริงๆแม่พี่น้อง โอเคค่ะสมมอเตอร์ฝอย โอเคค่ะทุกท่านค่ะเซลส้มก็ได้พาชมแล้วนะคะสำหรับรถ อีซูซุเกรด Z นะคะ cab4 สีเทาเรมโบนะคะซึ่งคันนี้บอกได้เลยว่าแต่งหล่อมากนะทุกคนก็เป็นแนวทางแต่งสำหรับใครที่กำลังดูอยู่นะคะว่าเอ๊ะรถของเราจะแต่งแบบไหนดีจะออกมาแบบไหนดีแม็กสีกันเป็นสีที่ เพิ่งเริ่มฮิตเนาะภาษาบ้านเราเพิ่งเริ่มฮิตได้ยังไม่นานนะคะพี่น้องก็นี่แหละพอใส่เราก็จะรอแบบนี้เลยนะคะแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะกลายเป็นที่นิยมแล้วนะคะสำหรับสีกันแต่ TE37 นี่คือในตำนานจริงๆอะไรก็โค่นไม่ได้เลยนะคะสำหรับ รถอีซูซุส่วนใหญ่จะใส่ TE กันเยอะนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้เซลล์สมก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซลล์ส้มนะเด้อ กดติดตามให้ดา ใครที่กดแล้วก็ไม่ต้องกดเพิ่มเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมันจะกลายเป็นบ่ติดตามเนาะ ถ้าเกิดใครอยากให้ส้มรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวส้มจะรีวิวให้เต็มที่เลยจ้า โอเคค่ะ